30 ข้อคิดจากหนังสือ Quiet: The Power of Introverts in a World That Can't Stop Talking พลังของคนเงียบในโลกที่ไม่ยอมหยุดพูด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จักรวาลแห่งความสุข หนังสือ Quiet: The Power of Introverts in a World That Can't Stop Talking พลังของคนเงียบในโลกที่ไม่ยอมหยุดพูด ของซูซานเคน คือหนังสือที่จุดประกาย การปฏิวัติความเงียบ หรือ Quiet Revolution ไปทั่วโลกเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้ได้ปลดปล่อยพันธนาการของผู้คนกว่า1ใน 3 ของโลก ที่ระบุว่าตนเองเป็นคนเก็บตัว หรือ introvert ให้หลุดพ้นจากความรู้สึกผิดที่ว่าทำไมฉันถึงไม่ร่าเริงเหมือนคนอื่น หรือทำไมฉันถึงชอบอยู่คนเดียว ซูซานเคนได้เปิดเผยความจริงทางวิทยาศาสตร์ จิตวิทยา และประวัติศาสตร์ เพื่อพิสูจน์ว่า ความเงียบไม่ใช่ข้อบกพร่อง แต่เป็นพลังอำนาจที่ขับเคลื่อนโลกมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่นิวตัน ไอน์สไตน์ ไปจนถึง J.K. Rowling หากปราศจากคนเก็บตัว โลกนี้จะไม่มีทฤษฎีสัมพัทธภาพ ไม่มีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล และไม่มีแฮร์รี่พอตเตอร์ หากคุณเป็นคนเก็บตัวที่กำลังสงสัยในตัวเอง หรือเป็นคนเปิดเผยที่อยากเข้าใจคนรอบข้าง เราได้สรุปและขยายความ 30 ข้อคิดที่ลึกซึ้งจากหนังสือเล่มนี้ เพื่อให้คุณโอบกอดตัวตนที่แท้จริง และใช้พลังความเงียบเปลี่ยนโลกค่ะ ส่วนที่ 1 อุดมคติแห่งความเปิดเผย The Extrovert Ideal ทำไมโลกถึงบอกว่าเราต้องพูดเก่งถึงจะดี ข้อคิดที่ 1 การเปลี่ยนผ่านจากวัฒนธรรมแห่งคุณลักษณะ สู่วัฒนธรรมแห่งบุคลิกภาพ ในอดีต ศตวรรษที่ 19 สังคมให้คุณค่ากับคุณลักษณะ เช่น ความซื่อสัตย์ ความมุ่งมั่น การทำความดีอย่างเงียบๆ แต่ในศตวรรษที่ 20 เมื่อเราย้ายเข้ามาในเมืองใหญ่ และต้องทำงานกับคนแปลกหน้า สังคมเปลี่ยนไปให้คุณค่ากับบุคลิกภาพ เช่น ความมีเสน่ห์ ความกล้าแสดงออก และการเป็นจุดสนใจ ทำให้คนเงียบๆถูกมองว่าไร้ความสามารถ ข้อคิดที่ 2 อุดมคติแห่งความเปิดเผย The Extrovert Ideal โลกตะวันตกและลามมาถึงเรา สร้างมาตรฐานว่ามนุษย์ที่สมบูรณ์แบบต้องเป็นคนชอบเข้าสังคม หรือ extrovert ต้องกล้าพูด กล้าแสดงออก และมีความสุขตลอดเวลา ใครที่ชอบอยู่เงียบๆ จะถูกมองว่ามีปัญหาทางจิตใจ หรือต้องได้รับการแก้ไข ซึ่งนี่คือความเชื่อที่ผิดมหันต์เลยนะคะ ข้อคิดที่ 3 ความแตกต่างระหว่างความขี้อาย และการเก็บตัว สองคำนี้ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ความขี้อาย shyness คือความกลัวการถูกตัดสินจากสังคม เจ็บปวด การเก็บตัว introversion คือความชอบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการกระตุ้นต่ำ ความชอบ คนเก็บตัวอาจไม่ได้ขี้อาย พวกเขาอาจพูดเก่งบนเวที แต่แค่ต้องการกลับไปชาร์จพลังคนเดียวหลังจากนั้น ข้อคิดที่ 4 มายาทิตของผู้นำที่มีเสน่ห์ The Myth of Charismatic Leadership เรามักเลือกผู้นำจากคนที่พูดเก่งมากกว่าคนที่คิดเก่ง งานวิจัยพบว่า ผู้นำที่เป็นคนเก็บตัว มักสร้างผลงานได้ดีกว่าในระยะยาว โดยเฉพาะเมื่อต้องนำทีมที่มีคนเก่งๆ เพราะผู้นำเก็บตัวจะฟัง และปล่อยให้ลูกน้องได้แสดงฝีมือ ไม่พยายามครอบงำความคิดใคร ข้อคิดที่ 5 การทำงานร่วมกันแบบผิดๆ The New Groupthink ออฟฟิศสมัยใหม่ เน้นพื้นที่เปิดโล่ง และการระดมสมองตลอดเวลา โดยเชื่อว่าจะสร้างความคิดสร้างสรรค์ แต่ความจริงคือ มันทำลายสมาธิของคนเก็บตัว และมักทำให้ไอเดียของคนที่เสียงดังที่สุด ชนะไอเดียที่ดีที่สุด ส่วนที่ 2 ชีววิทยาของความเงียบ Biology and Temperament เราเกิดมาแบบนี้ หรือเราเลือกที่จะเป็น ข้อคิดที่ 6 พื้นอารมณ์กำหนดพฤติกรรม High Reactive และ Low Reactive งานวิจัยของเจโรม คากันพบว่า ทารกที่ตื่นตัวง่าย ร้องไห้จ้าเมื่อเจอสิ่งเร้า High Reactive โตขึ้นมักจะเป็นคนเก็บตัว เพราะพวกเขามีระบบประสาทที่ไวต่อการกระตุ้น ส่วนทารกที่นิ่งเฉย Low Reactive โตขึ้นมักจะเป็นคนเปิดเผย เพราะพวกเขาต้องการสิ่งเร้าที่แรงกว่าถึงจะรู้สึกตื่นตัว ข้อคิดที่ 7 ระดับการกระตุ้นที่เหมาะสม Optimal level of arousal ความแตกต่างหลักคือแบตเตอรี่ คนเก็บตัวชอบระดับการกระตุ้นต่ำ เช่น อ่านหนังสือ คุยกันสองคน ถ้ามากไปจะรู้สึกแบตหมด overstimulated ส่วนคนเปิดเผยชอบระดับการกระตุ้นสูง เช่น ปาร์ตี้ กิจกรรมผาดโผน ถ้าน้อยไปจะรู้สึกเบื่อและเฉา ข้อคิดที่ 8 ทฤษฎีกล้วยไม้และดอกแดนดิไลออน เด็กที่เป็นคนเปิดเผยเปรียบเหมือนดอกแดนดิไลออน ที่เติบโตได้ทุกที่ แข็งแกร่ง แต่เด็กที่เป็นคนเก็บตัวเปรียบเหมือนกล้วยไม้ ออคิด ที่ไวต่อสภาพแวดล้อม ถ้าอยู่ในที่แย่จะเหี่ยวเฉาเร็วกว่า แต่ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม จะเบ่งบานงดงามและโดดเด่นกว่าใคร ข้อคิดที่ 9 ความไวต่อรางวัล Reward Sensitivity สมองของคนเปิดเผยมีระบบโดพามีนที่ active กว่า ทำให้พวกเขาตื่นเต้นกับรางวัล เช่น เงิน เซ็กส์ สถานะ มากกว่า และกล้าเสี่ยงมากกว่า ในขณะที่คนเก็บตัวจะตื่นเต้นกับรางวัลน้อยกว่า แต่จะระมัดระวังและมองเห็นสัญญาณเตือนภัยได้ดีกว่า ข้อคิดที่ 10 ทฤษฎีหนังยาง The Rubber Band Theory เราสามารถยืดหยุ่นพฤติกรรมได้ คนเงียบฝึกพูดได้ คนพูดมากฝึกเงียบได้ แต่เราจะยืดได้ถึงจุดหนึ่ง สุดท้ายเราจะต้องดีดกลับมาที่จุดพักตามธรรมชาติของเรา การฝืนธรรมชาติถาวรจะนำไปสู่ความเครียดเรื้อรัง ส่วนที่ 3 พลังของการทำงานคนเดียว Solitude and Creativity ทำไมความคิดสร้างสรรค์ถึงชอบความเงียบ ข้อคิดที่ 11 ความโดดเดี่ยวคือตัวกระตุ้นของนวัตกรรม หากปราศจากความโดดเดี่ยว ก็ไม่มีงานที่จริงจัง ปิกัสโซกล่าว คนเก็บตัวมีความสามารถพิเศษในการทำงานเชิงลึก Deep Work พวกเขาสามารถจมอยู่กับปัญหาได้นานๆ โดยไม่เบื่อ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ ข้อคิดที่ 12 การฝึกฝนอย่างจดจ่อ Deliberate Practice การจะเป็นเลิศในทักษะใด เช่น ดนตรี กีฬา หมากรุก ต้องอาศัยการฝึกฝนคนเดียวอย่างหนัก ซึ่งคนเก็บตัวมักทำได้ดีกว่า เพราะพวกเขามีความสุขกับการอยู่คนเดียว และไม่ต้องการแรงกระตุ้นจากสังคมตลอดเวลา ข้อคิดที่ 13 พลังของการคิดเอง Independent Thinking คนเก็บตัวมักไม่ค่อยโอนอ่อนตามฝูงชน Less susceptible to herd mentality พวกเขาชอบวิเคราะห์ข้อมูลด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจ ทำให้พวกเขามักเป็นคนที่มองเห็นความจริงที่คนส่วนใหญ่มองข้าม เช่น การเตือนวิกฤตเศรษฐกิจ ข้อคิดที่ 14 การระดมสมองออนไลน์ดีกว่า การระดมสมองแบบดั้งเดิมมักล้มเหลว เพราะคนกลัวเสียหน้า แต่การระดมสมองแบบออนไลน์ Electronic Brainstorming ทำให้คนเก็บตัวกล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น และนำไปสู่ไอเดียที่มีคุณภาพกว่า ข้อคิดที่ 15 พลังนุ่มนวล Soft Power มหาตมะคานธี โรซา พาร์คส์ หรือเอลินอร์ รูสเวลต์ล้วนเป็นคนเก็บตัวที่ขี้อาย แต่พวกเขามีพลังมหาศาล เพราะพวกเขาไม่ได้นำด้วยอีโก้ แต่ทำด้วยจุดยืนที่แน่วแน่ ความเงียบของพวกเขาดังก้องกว่าเสียงตะโกน เพราะมันเต็มไปด้วยความจริงใจ ส่วนที่ 4 การใช้ชีวิตในโลกของคนพูดมาก Navigating the Social World ข้อคิดที่ 16 ทฤษฎีคุณลักษณะอิสระ Free Trade Theory นี่คือข้อคิดที่เปลี่ยนชีวิต คนเก็บตัวสามารถแกล้งเป็นคนเปิดเผยได้ คือทำตัวร่าเริง พูดเก่ง เพื่อสิ่งที่เรียกว่า โปรเจกต์แก่นแท้ Core Personal Projects เช่น เพื่อคนที่รัก หรือเพื่องานที่หลงใหล การแกล้งทำเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ จะไม่ทำให้เราหมดไฟ ข้อคิดที่ 17 ซุ้มพักใจ Restorative niches หากคุณต้องแกล้งเป็นคนเปิดเผย คุณต้องสร้างซุ้มพักใจไว้เสมอ เช่น ถ้าต้องพรีเซนต์งาน ใช้พลังงานสูง หลังจบงานต้องขอเวลาไปนั่งเงียบๆในห้องน้ำ หรืออ่านหนังสือคนเดียว เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ให้กลับมาสมดุล ข้อคิดที่ 18 ข้อตกลงเรื่องคุณลักษณะอิสระ คุณควรทำข้อตกลงกับตัวเองและคนรอบข้าง เช่น ฉันจะไปปาร์ตี้กับเธอนะ แกล้งเป็นคนเปิดเผย แต่หลังจากนั้นวันเสาร์ ฉันขออยู่บ้านอ่านหนังสือคนเดียวนะ กลับสู่ตัวตน การรักษาสมดุลนี้คือกุญแจของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ข้อคิดที่ 19 การเข้าสังคมแบบคนเก็บตัว คนเก็บตัวไม่ได้เกลียดคน แต่พวกเขาชอบความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง depth over breadth พวกเขาชอบคุยเรื่องชีวิต ปรัชญา หรือความฝัน มากกว่าการคุยเรื่องดินฟ้าอากาศ ซึ่งคือ small talk จงหาทางดึงบทสนทนาเข้าสู่เรื่องลึกซึ้ง แล้วคุณจะสนุกกับการคุยมากขึ้น ข้อคิดที่ 20 การตรวจสอบตนเอง self monitoring คนเก็บตัวบางคนเป็นนักตรวจสอบตนเองชั้นยอด คือสามารถสแกนบรรยากาศ และปรับตัวให้เข้ากับสังคมได้เนียนมาก จนคนดูไม่ออกว่าเป็นคนเก็บตัว นี่คือทักษะสังคมที่มีค่า แต่ต้องระวังอย่าใช้จนลืมตัวตน ส่วนที่ 5 ความสัมพันธ์และการเลี้ยงดู Relationships and Parenting ข้อคิดที่ 21 คู่รักที่ต่างขั้ว Introvert Extrovert Relationships คู่รักที่ต่างขั้วมักดึงดูดกัน คนเก็บตัวชอบความสดใสของคนเปิดเผย และคนเปิดเผยชอบความสงบนิ่งของคนเก็บตัว ปัญหาจะเกิดเมื่อเราพยายามเปลี่ยนอีกฝ่าย จงเข้าใจว่าความเงียบของเขาไม่ได้แปลว่าเขาโกรธ และการพูดมากของเธอไม่ได้แปลว่าเธอน่ารำคาญ มันคือความต้องการทางชีวภาพที่ต่างกัน ข้อคิดที่ 22 วิธีทะเลาะกัน คนเปิดเผยเวลาโกรธจะอยากปะทะและเคลียร์ให้จบ เพิ่มเสียง แต่คนเก็บตัวเวลาโกรธจะอยากถอยไปตั้งหลัก ลดเสียง จงตกลงกันว่า ขอเวลาฉันไปสงบสติอารมณ์สักพัก แล้วฉันสัญญาว่าจะกลับมาคุย เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายรู้สึกถูกทอดทิ้ง ข้อคิดที่ 23 อย่ารักษาลูกเก็บตัวเหมือนคนป่วย พ่อแม่มักกังวลเมื่อลูกชอบเล่นคนเดียว และพยายามผลักดันให้ลูกกล้าแสดงออก ซูซานเตือนว่า อย่าทำให้ลูกรู้สึกว่าตัวตนของเขาผิดปกติ ความอับอายจากพ่อแม่คือแผลใจที่รักษายากที่สุด จงภูมิใจในความนิ่งและความคิดลึกซึ้งของลูก ข้อคิดที่ 24 โรงเรียนถูกออกแบบมาเพื่อคนเปิดเผย โต๊ะเรียนเป็นกลุ่ม การยกมือตอบ การทำงานกลุ่มตลอดเวลา ทำให้เด็กเก็บตัวเสียเปรียบ พ่อแม่และครูควรเข้าใจว่าเด็กบางคนเรียนรู้ได้ดีกว่าการสังเกตและคิดเงียบๆ การไม่ยกมือไม่ได้แปลว่าไม่รู้ ข้อคิดที่ 25 การเปิดตัวอย่างช้าๆ The slow warm up เด็กเก็บตัวมักต้องการเวลาในการสังเกตการณ์ก่อนเข้าร่วมวงเล่น Observer จงอนุญาตให้ลูกใช้เวลาดูจนพอใจ อย่าผลักลูกเข้าวงทันที เมื่อเขามั่นใจ เขาจะเข้าไปเล่นเองอย่างมีความสุข ข้อคิดที่ 26 พลังแห่งความสนใจเฉพาะทาง เด็กเก็บตัวมักมีความหลงใหลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างรุนแรง เช่น ไดโนเสาร์ เครื่องบิน ศิลปะ จงสนับสนุนความสนใจนั้น เพราะมันคือประตูสู่ความเชี่ยวชาญ mastery และความมั่นใจในอนาคต ส่วนที่ 6 บทสรุป โลกนี้ต้องการหยินและหยาง โลกนี้ต้องการทั้งคนกล้าเสี่ยง extrovert เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และต้องการคนระมัดระวัง introvert เพื่อป้องกันหายนะ เราต้องการทั้งนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ และนักคิดที่สร้างนวัตกรรม การเคารพความต่างคือทางรอดของมนุษยชาติ ข้อคิดที่ 28 พกความเงียบไปด้วย ซูซานแนะนำว่าจงใช้พลังของความเงียบ แม้ในตอนที่คุณต้องส่งเสียงดัง ความสงบภายในจะทำให้คำพูดของคุณมีน้ำหนัก และทำให้การกระทำของคุณมีความหมาย ข้อคิดที่ 30 ความรักคือกุญแจสำหรับคนเก็บตัว ความรักคือเหตุผลเดียวที่ทำให้เรายอมออกจากเปลือก ไม่ว่าจะเป็นความรักในงาน หรือความรักในผู้คน จงใช้ความรักเป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณก้าวออกไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้วรีบกลับมาพักในโลกส่วนตัวของคุณ ข้อคิดที่ 30 จงกล้าที่จะพูดเบาๆ Dare to speak softly คุณไม่จำเป็นต้องตะโกนเพื่อให้โลกได้ยิน ข้อความที่ทรงพลังที่สุดมักถูกกระซิบ มหตมะคานธีกล่าวว่า ในวิถีอันอ่อนโยน คุณสามารถเขย่าโลกได้ In a gentle way, you can shake the world. บทสรุป แด่คนเงียบทุกคน หนังสือ Quiet คือจดหมายรักถึงคนเก็บตัวทุกคน ให้คุณรู้ว่าการเป็นตัวคุณเองนั้นเพียงพอแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นคนร่าเริงเพื่อจะประสบความสำเร็จ คุณเพียงแค่ต้องหาวิธีใช้จุดแข็งของคุณ คือความสามารถในการฟัง การคิดวิเคราะห์ ความเห็นอกเห็นใจ และความสามารถในการจดจ่อ ให้เป็นประโยชน์สูงสุด โลกนี้ไม่ได้ต้องการคนพูดเก่งเพิ่มขึ้น แต่โลกต้องการคนที่มีอะไรจะพูดมากขึ้น และบ่อยครั้งสิ่งที่มีค่าเหล่านั้นมาจากความเงียบของคุณค่ะ